ตอนนี้เราอยู่กันที่ อ่า Copper Buffet นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยว คือตอนนี้ผมสั่งตัวแพ็กเกจตัว พันห้าร้อยเก้าสิบ ไป ซึ่งมันมี สาม คน เขาก็จะให้เลือกว่าจะเป็น lobster tail หรือว่าเป็นมันปูนะครับผม เอาล่ะ บรรยากาศคร่าวๆก็บอกตรงๆว่าคนโคตรเยอะแล้วต้องมารอคิว ตอนที่ผมจองไว้คือผมจองไว้ตั้งแต่ตอนกี่โมงนะ ตอนเที่ยง อันเนี้ยคิวเนี่ยโคตรยาวเลยครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบเอ็ด แต่ดูคิวดิ คิวโคตรเยอะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าจองไว้ประมาณสักเที่ยงอ่ะ แนะนำว่าให้มาประมาณสัก สิบเอ็ดโมงยี่สิบ สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าเนี่ยต้องถึงแล้ว อะไรประมาณนี้ครับ ถึงจะมีคิวได้แรกๆหน่อยนี่เราก็เข้ามากันข้างในแล้วนะครับผม เอาล่ะ ก็ อ่า คือเขาปล่อยเข้ามาก่อนเวลานิดนึง แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มอะไรยังไง แต่ผมบอกนิดนึงก็คือ ถ้าเกิดว่าจองผ่าน อ่า Hungry Hub มา ก็คือผมจองผ่าน Hungry Hub นะ ก็คือมันจะมีเรื่องของ
ครับร้าน Copper บุฟเฟ่ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับการรับอาหารของเรานะครับมีสองรูปแบบ
เขาเรียกนะ มันจะไม่เสียเวลาเรื่องการการจองโต๊ะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณ walk in เข้ามา
รูปแบบแรกลูกค้ารับอาหารเองที่เคาน์เตอร์
มันจะมีก็คือถ้าโต๊ะมันเต็มแล้วอ่ะคุณจะต้องรอคนสละสิทธิ์
จะมีน้องพนักงานนะครับคอยหยิบและส่งอาหารให้กับลูกค้า
ก็คือ ถ้าเกิดว่าคนที่จอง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 ในเว็บมาก่อนอ่ะ
ส่วนแบบที่สองนะครับลูกค้าใช้หมายเลขโต๊ะ
แล้วเขามาช้ากว่าสิบนาทีอ่ะ
ในการสั่งนะครับอย่าใช้หมายเลขโต๊ะผิดอย่าใช้หมายเลขโต๊ะสลับเบอร์และโต๊ะยาวนะครับอย่าใช้หมายเลขโต๊ะเดียวในการสั่ง
นั่นแหละเขาถึงจะเสียเขาเขาจะเสียสิทธิ์ตรงนั้นแล้วเราค่อยมาแทนได้ ฉะนั้นแนะนำให้จองมาก่อนนะครับเอาล่ะ เดี๋ยวผมไปตักอาหารก่อน เนื้อเพิ่งถึงใช่ไหม เดี๋ยวขอ ขอลองเนื้อก่อน อันนี้เป็นเมนูที่สั่งได้เรื่อยๆนะครับ ตัวสเต็กเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อสันวากิว ผมสั่งเป็นแบบ medium rare ไว้ โอเค โอเคนะ สีเนื้อสวยใช้ได้เลย อุ้ย เดี๋ยวลองก่อน เฉพาะซอส ทำไมต้องโฟกัสขนาดนี้อืม ต้องบอกว่า <coughs> ไม่ได้นุ่มแบบไม่นุ่มไม่ได้นุ่มมากแต่นุ่มใช้ได้ แล้วก็ เขาปรุงรสชาติมาดี ทีนี้ต้องบอกว่ามันมันไม่ได้รสจัดนะครับคือต้องบอกว่ามันสามารถกินได้เรื่อยๆอย่างนี้ดีกว่าอืม ส่วนตัวอื่นๆอันนี้อันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะรอก่อน อืมเนี่ยเป็นมันบด อันนี้ส่วนนี้เป็น น่า เดี๋ยวขอหั่นนะ มันเป็น มันทอด แต่ไม่ใช่มันฝรั่งทอดมันเป็นชุบแป้งทอด อืม แต่แป้งตัวแป้งรสชาติเค็มนิดนึงนะบอกก่อนเดี๋ยวลอง ถ้ากินคู่กันทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่ทั้งพิวเล่ทั้งอันนี้ดูนะ บอกเลยว่า ผมหาความแตกต่างไม่เจอ ไม่เป็นไรแต่โดยรวมถือว่าอร่อยถัดมาเป็นอกเป็ดนะครับ เป็นอยู่ในเซตบุฟเฟ่ต์เหมือนกันเดี๋ยวลองดู อู้ ใช้ได้ว่ะ เดี๋ยวเราขอชิมเปล่าๆก่อนนะ อืม อืม มันเป็นเป็ดรมควันอ่ะกลิ่นหอมมาก คือเออมันมีความนุ่มนึกมันเหมือนกินไอ้นั่นเลยเหมือนกินไส้กรอกเลยอะความนุ่มประมาณนั้นเลยนะรสชาติแล้วก็กลิ่นอะไรประมาณนั้นเลย แล้วเดี๋ยวมาลองดูว่าตัวซอสเป็นยังไง อืม คือพอจิ้มซอสไปแล้วอะ มันซอสมันมีความเปรี้ยวแล้วมีความตัด ตัดรสชาติกันนิดนึงอะแล้วทีนี้ พอเคี้ยวไปสักพักอะรสชาติเป็ดมันจะค่อยออกอา มันมันจะไม่ได้แบบค้างนานเหมือนกินเพียวๆนะคือค้างนานคือมันจะเป็นแบบเค็มอย่างเดียวไงแต่อันเนี้ยพอตัดมันมีสองรสอ่าถือว่าใช้ได้เยี่ยมเยี่ยมผมชอบ เอาล่ะ ส่วน กุ้ง lobster เนาะ มันแค่เปลือกกลวงๆเนื้ออยู่ข้างบนแล้วไม่ต้องแกะไม่ต้องแงะขอบคุณครับทีนี้ก็คือ เป็นผมนะเอาลงดีกว่าว่ะ แป๊บ ขอกินเนื้อเปล่าๆก่อนนะ อืม เนื้อสุกพอดีเด้งๆกำลังเด้งเฮ้ยอร่อยอร่อยจริงๆ โอ้ยเมนูประทับใจมาก เดี๋ยวลองกับซอสด้วย เชฟ อืม เฮ้ยอร่อย เห็นอย่างเงี้ยมันไม่ได้จืดนะมันรสชาติมันค่อนข้างเข้มนะ แล้วก็ เนื้อเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูด้านนี้ก่อน เห็นไหมครับ มันไม่ได้แบบว่าสุกจน มันแข็งอะ เนื้อมันเด้งเด้งมากนะสุกพอดีเป๊งเลย เออถ้าเกิดว่าสั่งบุฟเฟ่ที่ราคาที่มันจะมีไอ้ตัวนี้ไม่อั้นอยู่แนะนำแนะนำไปตัวนั้นเลยก็ได้ ถ้าเกิดเป็นคนชอบกินกุ้งนะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเมนูพวกตระกูลของดิบกันก็คือ จะมีหอยนางรมไข่หอยแมงภู่อันนี้เป็น กุ้งเหมือนกุ้งค็อกเทลอ่ะอ่าถัดมาจะเป็นปลาปลาคามาจีปลาแซลมอนแล้วก็หอยโฮตาเตะอ่าเดี๋ยวเรามาลองชิมดูเนาะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเริ่มจากอันที่รสชาติน่าจะอ่อนที่สุดก่อนก็คือ เป็นโฮตาเตะ ขอลองนี้ก่อน ตัวใหญ่มากเลยนะโคตรใหญ่ เดี๋ยวนะ เขาอ๋อเขาหั่นมาเป็น เขาหั่นมาเป็นสามชิ้นให้ชิ้นเล็กๆให้แป๊บนึง นี่ เอาวาซาบิใส่ก่อน นิดนึง ก็โอเค อืม อ่าโฮตาเตะ นุ่มหวาน บอกเลยเด็ดมากโคตรเด็ด ถัดมาเป็น หอยแมงภู่นะครับ ตัวใหญ่ใช้ได้ ผมใส่น้ำจิ้มก่อนจริงๆผมไม่ค่อยเป็นคนชอบกินน้ำจิ้มมากนะครับแล้วมันใส่นิดเดียว แล้วก็จากนั้นก็ ติดเอ็นหอยครับแกะไม่ออกไอ้ที่ เปลี่ยนอุปกรณ์นิดนึง จะได้เลือดไหม ไม่เป็นไรช่างหัวเอ็นหอยมันแล้วกัน ขออนุญาต เดี๋ยวผมแกะข้างๆออกก่อน อืม เนื้อมัน เนื้อมันสด มันกรึบมากเลยอะ อุ้ย ใช้ได้ เนื้อสด สด สดมากเลย ขออนุญาตแงะอีกนิดนึง ไม่รู้แงะได้ไหม เป็นหอยกินได้นะ เอาละ สุดท้ายหอยนางรมนะครับผม อ่า ท้ายประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอา สิ่งที่เรียกว่ากระถิน นะครับ แมะลงไป แล้วก็ เขาเรียกอะไรวะ กระเทียมเจียว
หอมเจียว
อ่า ก็ใส่นิดนิดนึง ใส่เยอะ แล้วก็ใส่ พริกเผา โอเค อันนี้แหละ เอาละ มา สด เนื้อกรอบ เออ ตัวมันเล็กมากเลยอะ เอา เอาอะไรเทียบดีอะ เอาหอยกระเทียบกับหอยนางรมก็ได้อะ
หอยนางรมจะตัวใหญ่มาก
หอยนางรมตัวใหญ่มากนะเทียบกัน อ่ะ เรามาลองซูชิกันนะครับ อันนี้เป็นซูชิปลาไหล คำเขาทำมาค่อนข้างเล็กเพื่อให้มันกินง่าย อันนี้จะเป็นโฟกรา เดี๋ยวลองดู ถ้าโดยรวม ค่อนข้าง มันมีความเปรี้ยวอยู่นะ อืม ส่วนตัวผมผมมองว่าเฉยๆ แต่ถ้าเกิดถามว่า เรื่องขนาดของซูชิอ่ะ ผมว่าโอเค เพราะข้าว ข้าวกับตัวเนื้อมันค่อนข้าง เนื้อ จริงเนื้อมันค่อนข้างใหญ่ อ่า เมื่อเทียบกับข้าวใช่ไหม เดี๋ยวลองดูโปรไฟล์นิดนึง อืม อันนี้ดี ย่างมาได้ มีความกรอบนอกนุ่มใน อืม เข้า เข้ากับข้าว ใช้ได้ใช้ได้อันนี้ มันปู อันนี้จะ อ่า มันจะอยู่ในเมนู อ่า เขาเรียกอะไรนะ ตั้งแต่พัน พันห้าขึ้นไป มันจะมีให้เลือกระหว่างมันปูกับ กุ้ง lobster ใช่ไหมครับที่ผมบอกตอนแรกอะ แต่ทีนี้ มันได้แค่ จานเดียวนะ ต่อคนให้เลือกเอา แต่คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองดู นิดนึง ว่ารสชาติจะเป็นจะใด เนี่ยนะครับ แล้วก็ ตักข้าว ผมไม่ค่อยชอบสาหร่ายผมใส่นิดเดียวนะ ก็อันนี้เป็น ไข่ ปลา ไข่กุ้ง เอาจริงๆนะผมมันไม่ค่อยชอบว่ะ มันเค็ม ไม่รู้เหมือนกันว่าผมใส่อะไรผิดอะแต่รู้สึกว่ามันเค็มสำหรับผมนะ เมนูเนี้ยสำหรับ สำหรับผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าไอเนี้ย ปูปูเลยล่ะเอาจริงๆผมลองชิมเฉยๆเนี่ย ปูจัดๆก็อย่างว่าละมันปูครับเราก็มาเมนูที่เรียกว่าซุปทรัฟเฟิลกับครัวซองนะครับผม เดี๋ยวเราจะลอง ซิมเบิง อุ้ย จิ้มใช่ไหม อืม อื้อหือ มัน โคตรครีมอ่ะ
อืม
อื้อหือ เค็มๆมันๆครีมจัดๆเลยบอกตรงแต่อร่อยนะ แล้วก็แนะนำว่าควรกินเป็นจานแรกๆเพราะมันมันมันจริง มันไม่ควรกินท้ายๆไม่งั้นมันจะเลี่ยน เทมปุระ มือเลยเหรอเออ
แต่ว่า
เทมปุระ กับนี่
อ่า
ลองดูนะครับเขาบอกว่าอร่อยมากซึ่งพูดตรงๆว่า อย่าหาทำเถอะ โคตรเลี่ยนเลยจิ้มก็จิ้มอันนี้ดีกว่าผมว่าคือมันอ่ะคือเทมปุระมันมีความมันอยู่แล้วเพราะดูจากแป้งก็จะรู้ใช่ไหม ทีเนี้ย เข้าไปจิ้มกับมันผมไม่ไหวจริงๆผมไม่ไหวไม่ไหวเลย เทมปุระทอดดี แป้งอ่ะ แป้งอ่ะกรอบแต่ไม่แข็งนะสังเกตดีๆตามบุฟเฟ่ต์มันจะเป็นแป้งกรอบๆแข็งๆใช่ไหมแต่นี่คือ ไม่แข็งเลย กรอบอย่างเดียว แต่ แล้วค่อยหลายๆคนจะรู้ อมน้ำมัน เป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นถ้าคนไม่ชอบ ไม่ชอบกินมันจริงนะ หักแป้งออกก่อนในระดับหนึ่ง เชื่อผม แล้วก็ จิ้มไอ้นี่เยอะ ไอ้หัวไชเท้าอ่ะ ช่วยได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง signature ที่เขาแนะนำนะครับ ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เนื้อวากิว เดี๋ยวผมขอซดน้ำซุปก่อน อืม อร่อย น้ำซุปเข้มข้น เรามาลอง
มีคนมา
ส่วนเนื้อกัน บอกเขา เอาแต่เนื้อไม่เอาเส้นได้ไหมครับ
ได้
เฮ้ย อร่อย เนื้อดี แต่เอาจริงๆนะ ผมไม่กินเผ็ดเลย เมื่อกี้เกือบสำลัก <coughs> น้ำตาแตกแล้วเนี่ย อ่า ถ้าเราคนไม่กินเนื้อนะครับ มันจะมี หมู อย่างนะ คุโรบุตะสไลด์ให้อยู่นะครับ แต่ถ้าคนกินเนี้ย อันนี้สุดจริง อันนี้เป็นซูชิเนื้อวากิวนะครับผม ข้าวน้อยมาก แต่เนื้อใหญ่มาก เนื้อดีหาข้าวไม่เจอ <coughs> ไม่รู้ว่าซูชิหรือว่าข้าว เอ้ย หรือว่าเนื้อเฉยๆ แล้วก็ซอสไม่ได้หวานมาก อ่า ถือว่าดี หอยนางรม
อ่า
อ่า จิ้มกับซอสมาโย ครับ อ่า ผมไม่ค่อยชอบว่ะ คือ โดยรวมอ่ะถ้าเกิดว่าอาจผมอาจจะไม่ชอบรสชาตินี้อยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าโดยรวมอ่ะแป้งไม่ได้หนานะแป้งไม่ได้หนาเขาเขาชุบค่อนข้างบางผมไม่ค่อยชอบเพราะเหมือนกับว่า มันมันไม่ได้มีรสชาติอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษอ่ะมันเหมือนกับผมกินแป้งค่อนข้างเยอะนะคือจริงๆแล้วผม อ่าคาดหวังว่ารสชาติหอยนางรมมันจะโดดกว่านี้แต่เพราะความเป็นหอยนางรมอ่ะรสชาติมันไม่ได้แบบเข้มปั๊ดตั้งแต่แรกอะนึกออกไหมแล้วพอเจอกับแป้งกับ กับซอสเข้าไปเนี่ยก็คือรสชาติหอยนางรมมันหายไปเลยอืมมันโผล่มามันโผล่อยู่นะแต่มันโผล่มานิดเดียว ผมก็เลยแบบ เมนูนี้ผมคงคงไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ตัวหอยเนื้อแน่น อืมหอยเนื้อแน่นเลยนะเดี๋ยวตัวทีนี้มาโซนสปาเกตตี้กันนะครับอุ้ยไม่ใช่อันนี้ อันนี้ เอาละเดี๋ยวเริ่มจากตัว meat sauce ก่อน ตรงนี้จะมีชีสมาให้ด้วยฉะนั้น แงบมาหน่อยนึงนะครับ อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้เส้นเล็ก นะครับ อืม อืม อร่อย จริงๆอะผมไม่ชอบ ตระกูล meat sauce นะ เพราะว่าเขาจะใส่พวกซอสมะเขือเทศอะ ผมไม่ชอบตรงนั้น แต่นี่อร่อย เยี่ยม งั้นต้องลองลองลองถัดมา เป็น เป็นอะไรไม่รู้ Mixed Grill โอเค อื้อฮือ สำหรับคนชอบความครีม อันเนี้ย ครีมก็ซุปเยอะเลย แต่โดยรวมอะ รสชาติอร่อยนะ แต่แนะนำรีบกิน หนึ่ง ตัวชีสเองมันยัง มันยังเยิ้มอยู่ แล้วก็สอง ความที่มันเป็นครีมจัดๆอะ อ่า มันจะทำให้เลี่ยนได้ ฉะนั้นน่ะ รีบกินตั้งแต่เมนูแรกๆ แล้วค่อยตัด ตัดกับพวกอะไรแบบเบาๆ อย่างเงี้ยจะดีกว่า และนี่คือ เฟตตูชินี่นะครับ เป็นเมนไตโกะก็คือไข่ปลา อ่า เดี๋ยวเรามาลองดู คือคลุก ต้องคลุก คลุกเลยนะ ผมคลุกก่อน คลุก คือ เส้นน่ะ มันจะเหนียว ยังมีความเหนียว เหนียวนุ่มอยู่นะ คือมันไม่ได้แบบว่า เละอะ อ่า เส้นถือว่าใช้ได้ ส่วนรสซอส จัดว่าเข้มข้นนะครับ ได้รสขมนิดๆ ติดติดท้ายอยู่ ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้ เอาละครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่สเต็กปลากระพงนะครับผม ซ่อมหัว เอาล่ะ โอ้ หนังกรอบนะ แล้วก็ย่าง แบบ ไม่ได้สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อืม สุกพอดี หนังกรอบ แต่ว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบการเซอร์ไพรส์ ผมบอกก่อนนะ มันมี อ่า ผักชีลาวอยู่ในนั้นด้วย ฉะนั้นกลิ่นมันจะโดดเตะนิดนึง ถัดมาตัวนี้จะเป็นสเต็ก จำไม่ได้ แต่ว่า <coughs> มันจะมีสเต็กอีกตัวหนึ่ง เป็นสเต็กสันนอกมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวลอง เดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อน อืม ผมบอกนะ ระหว่างสเต็กวากิวอันแรกนะกับเนี้ยผมให้อันนี้ คือ มันมีความ มันมีความเป็นเนื้อสัน นอก คือ เนื้อสันนอกมันจะเป็นแบบ มันเป็น texture เนื้อที่มันแบบมีความแข็งหน่อยอะนึกออกไหมแต่ว่า มันมีความ นุ่ม ที่แบบกัดแล้วฟลุบเลยอะ อาผมเลยชอบกว่าเพราะก่อนหน้าเนี้ยตัวสเต็กเนื้อวากิวอะมันมีความนุ่ม มันมีความนุ่มในนั้นนะแต่มันมีความ แต่มันไม่ได้นุ่มแบบเนี้ยอันนี้คือกัดแล้วแบบฟลุบเลยอะอืม แล้วก็เดี๋ยวลองซอสดู อืม ขอแต่ซอสแล้วกัน อะ ซอสมันมีความเบา <coughs> เบาของรสชาติแต่ว่ามันจะเน้นไปทางกลิ่นมากกว่าฉะนั้นเนี่ย กินกินเนื้อเพียวๆกับ จิ้มซอสต่างกันที่กลิ่นเฉยๆแต่รสชาติยังเหมือนเดิมนะครับอะประมาณนี้เลย ลองดู มาในส่วนของ ของหวานแล้วนะครับ ไอติม ชาเขียวมัทฉะ ดูซิโอ้ หวานๆหอมมัทฉะแต่ว่าไม่ได้หอมแบบ จริงๆหอมพอดีนะกลิ่นกลิ่นนมค่อนข้างนำ แล้วก็ไม่ได้ขมมัทฉะมาก ออกไปโทนหวานด้วยซ้ำเนื้อเนียนเนียนมากเลยเนียน แล้วถัดมาเป็นมะพร้าวอ่อน มะพร้าวจบครับแค่นั้นแหละนี่เป็นพานาคอตต้า คือมันจะมีบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ราสเบอร์รี่อันนี้น่าจะเป็น แบบไม่ขึ้น โอ้โฮเปรี้ยวเลย โอ้โฮ เนื้อแน่น เนื้อแน่น หวานพอดีนะแล้วก็ ขอบคุณครับหอมนมมาก แล้วก็เดี๋ยวลองกินกับพวกนี้ดู อืม พอดีพอดี ใช้ได้ เปรี้ยวจัดเลยราสเบอร์รี่ แต่ถือว่าเข้ากันหมดนะเขาดูอ่ะ ใช่ได้ มีความแตกต่างระหว่าง ซอส อันเนี้ยเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวๆหวานๆ ราสเบอร์รี่เปรี้ยวชิบหาย อ่าบลูเบอร์รี่หวาน ถัดมาเป็น crème brûlée นะครับ crème brûlée อืม อร่อย จบ คือขนมโค นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อน มันมีลูกเดียวนะ แต่มี มะเนื้อมะพร้าวอ่อนอยู่ในนั้น อ่า หอมไอ้ตัวนั้น กลิ่นควันเทียน อืม หอมโดดเลยล่ะ ไม่หวานมาก เนื้อแป้งบาง อ่า นึกถึงไอ้นั่นน่ะ ไส้จะเป็นเหมือนกับ ขนม ขนมใส่ไส้อะ ที่มันเป็นมะพร้าวสีน้ำตาล ๆ อะ อยู่ในนั้น เออ นั่นแหละ ถือว่าโอเคนะ ใช้ได้ ดี ๆ ๆ โดยรวมดี ดี ๆ ๆ น่าจะสุดท้ายของผมแล้วมั้งเนี่ย อันนี้เป็น ช็อกโกแลตลาวานะครับผม มาดูก่อนที่มีลาวาไหม โอ้ ลาวากำลังพอดี เดี๋ยวลองชิม อื้อฮือ ช็อกโกแลต ออกไปโทน dark ๆ นะ dark chocolate มากกว่า มีความขมมากกว่าหวานเยอะ เป็นขมนำ แล้วก็หอมช็อกโกแลตตาม ถ้าเกิดว่ากินคู่กับพวกซอส ต้องลองกับส้มดูก่อน เพราะว่าช็อกโกแลตกลบมิดเลย เอาตรงๆนะ ผลไม้อะ สู้ช็อกโกแลตไม่ได้ รสช็อกโกแลตแรงมากจนกลบทุกอย่างมิดหมดเลย แต่โดยรวมถ้าแบบคนชอบพวกตระกูลแบบช็อกโกแลตจ๋าๆ dark chocolate อะ อันนี้อร่อย เอาละครับ ก็ ให้ดูบิล ใบเสร็จ นี่ สามคน ฉะนั้นก็ถ้าใครจะมา ก็ราคาประมาณนี้นะครับผม บอกตรงๆว่าอย่าดูถูก อ่า ปริมาณที่ให้น้อยนะครับในแต่ละจาน เพราะถึงเวลามันเป็นบุฟเฟต์ครับ จะอ้วกอยู่แล้วตอนนี้ ขึ้นคอแล้วเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้าแล้วกัน วันนี้บ๊ายบาย เออ ส่วน Copper ผมให้คะแนนถ้าเต็ม ห้า นะ ผมให้ ห้า โอเค เจอกันครับ